ผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้ก็มาถึงตลาดเรียบร้อยแล้วครับผม ครับนายฮ้อยเผือกก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตลาดคือเก่าแล้วครับผม เบิ่งว่าวิธีการเลือกเนื้อของเฮามื้อนี้สิสดส่ำใดครับผมไปไปเบิ่งกันครับผม เบิ่งว่าเนื้อเฮา สดส่ำใดครับผมท่านผู้ชมทางบ้านที่มีความสงสัยว่าเอาเนื้อสดหรือบ่สดเบิ่งครับผมสดส่ำใดครับผมเอาเอาก็แม่ลง อ่ะทักทายทางบ้านนะครับผม ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับผม
วันนี้มา ซื้อเนื้อจ้า
อ๋อ เบิ่งเพิ่นเลือกเนื้อครับ
เดี๋ยวมาเลือกเนื้อไปให้ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นจะได้เนื้อไปจุแซ่บๆนุ่มๆมาสั่น
ครับผม แม่ค้าคนสวยนะครับผมใครต้องการเนื้อก็มาเลยครับผม ร้านเนื้ออะไรนะเออ ชื่อร้านอะไรนะ ฮะ
ร้านน้องบิวจ้า
โอเคครับนะครับผม อยู่หนานิคมครับผมใครที่มาซื้อมาได้เลยครับผมไม่ไม่สดๆเลยครับผม อันนี้มันเนื้ออย่างคุณแม่เนี่ย
อันนี้เนื้อสะโพกจ้ะ
โอ้โหงามเนาะ
นี่แหละจ้ะ สุดยอด
เห็นไหมครับ สุดยอดเลยนี่นะครับเนื้อสะโพก
อันนี้เนื้อไอเคจ้ะ
นี่ นี่วะ
เนื้อไอเคตรงนี้มันสิ
อืม
นี่มันสินุ่มดีจ้ะข้างในมัน
ครับผมมื้อนี้เฮามาเลือกความสดความนี่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะ
อันเดียวกันก็ไอเค จ้ะ
ว่าสดทำใดครับผม
จ้ะ
อันนี้เนื้อสะโพก
นี่เนื้อสะโพกที่ห้องผ่ากลางจ้ะ
ครับผม
ที่สวย ตับ
นี่
หอยยงสิละจ้ะมันสิสดสด
นี่ท่านผู้ชมทางบ้าน สงสัยว่าของเฮาสดบ่ครับเบิ่งครับผม
จ้ะ นี่จ้ะ
สดใหม่ๆแล้วครับผมครับผม
แต่ละมือ นี่เนื้อเสือ
เออ
เสียไปให้ลูกค้าจุประจำ
นี่เป็นบ่
จ้ะเห็ดเสือสะดุ้งไฟนี่เสือกรอบจ้ะ
โอ้โห อ๋อ
เสือกรอบเสือเหลืองเหลืองแน่นเนื้อแน่นๆน่ะ
อืมอืมครับผม
นี่สำหรับสามสิบจีบจ้ะ
อ่า อ่า
สามสิบจีบอันนี้ดอกจอกจ้ะ
ในข้างหน้ามีบ่ข้างหน้านี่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 ข้างหน้า
นี่คะน้าจ้ะ
อืม อ่า
นี่ มือนี่เอาลิ้นไปให้ เอฟซี
อ่า
เพิ่นสั่งมาจ้ะ
ครับจากเชียงใหม่ครับผม
จากเชียงใหม่จ้ะ
สั่งลิ้นครับผมมื้อนี้
จ้ะสดๆจ้ะ
ครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปสิพากันไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอ้าวยขาไว้
สำหรับดีเอ่อสำหรับดียายนงก็ใส่ดีนี่แหละจ้ะ
อืม
ดีพกแต่มือนี้มันหน่อยหน่อยก็ต้องเอาสามเอาสี่
ครับผม
จ้ะบางมือเงี้ยก็เอาห่อเดียวก็พอละจ้ะ
เอาละครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเนาะหรือว่าไปเจอมองอยู่มองกินต่อครับผม
จ้ะ
ครับแค่นี้ครับผม เอาละครับผมหลังจากไปตลาดมาเรียบร้อยแล้วครับผมเลือกเนื้อเลือกไข่เรียบร้อยแล้วครับผมได้เพียมามือนี้สิสาธิตวิธีการต้มเพียให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเบิ่ง
โอ้ ย
อันยายน้องเพิ่นว่าไงก็
กำลังหลุดมือ
ต้มเพียให้
อันเพิ่นเพิ่นว่าต้มเพียให้หนูเบิ่งแหน่หนูตั้งร้านใหม่เพิ่นว่าหนูไปกินอยู่ร้านแม่นงมันแซ่บหนูต้มจังไดหนูก็บ่แซ่บอ่ะ
อ๋ออันดับแรกใส่เพียมาก็กรองก่อนนะครับผม
จ้ะ
นี่ใส่ตะแกรงนะครับผมกรอง บ่ต้องกรองละเอียดปานใดดอกบ่ต้องถึงกับนี่แหละเอาแต่อันตะแกรงกรองก็พอครับผม อ่า
ไปกองไปเรื่อยๆให้มันลง
อืม ครับ
กัน
หลังจากกรองเรียบร้อยแล้ว มาต้มครับผม ต้มใส่ไฟแห้งบ่คุณแม่
ไฟอ่อนๆจ้ะ
ใส่ไฟอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นให้เพิ่นเดือดจังหน่อยนึงเดี๋ยวปรุงเพียสัก สู่พี่น้องเบิ่งว่าเทคนิคมีหยังแหน่ครับผม เอาละครับผมโอ้โหเดือดแห้งเลยบัดนี้ใส่หยังคุณแม่
ใส่เกลือใส่เกลือจ้ะใส่เกลือพอประมาณนิดนึงอย่าให้มันเข้มอย่าเหถึงกับเข้มจ้ะ
ใส่เกลือเนาะ ครับผม สาเหตุที่เฮาเฮ็ดให้มันเดือดนี่คือต้องการหยังคุณแม่
จ้ะ
ฆ่าเชื้อเนาะฆ่าเชื้อเพื่อบ่ให้มัน
ฆ่าเชื้อจ้ะ แล้วก็ คนเรื่อยๆจ้ะ
ไอ้นี่ท้องสกท้องเสียว่าซั่นเถาะ อืม
ปูมขึ้นฮอดปากหม้อเวลาเขาคนมันก็ยุบลงเรื่อยๆจ้ะ
นี่แหละครับผม
นี่
เฮาใส่ตะไคร้ไปแล้วหมูแม่
เห็นบ่มันเดือดเต็มที่จ้ะตะไคร้กับเกลือกับใบมะกรูดจ้ะ
อ่า อ๋ออ่ะ
มื้อนี้ยายนุ่งไอ้
ที่เด็ดที่เด็ด
จ้ะพกดีจ้ะ
นี่แหละเฮ็ดให้เพีย หวานข้อไปอีกคือ
พกดีจ้ะเห็นบ่
พกดีครับผมมีพกดีใส่พร้อมครับผม
เดือดเต็มที่จ้ะแล้วก็คน
ท่านผู้ชมที่ใส่ดีแท้ก็ มันจะมีพกดีก็ใส่ลงไปเลยครับในเพีย
จ้ะ
มันสิบ่ ขม คือทั่วไปมันจะขมหวานข้อครับผมสำหรับสายกินดอกว่าอันสายกินที่ฮู้ว่าขมแซ่บขมนวลเป็นจังไดนะ แค่นี้เรียบร้อยแล้วคุณแม่
คนจนให้ ให้เพียมันยุบลง
ครับ
ปกติเลยจ้ะ
ครับผม จนให้มัน
สุกเต็มที่
สุกเต็มที่หรือว่าเดือดเต็มที่แล้วครับผมเพื่อฆ่าเชื้อโรคต่างๆอืม
จ้ะ นี่จ้ะ เดือดเต็มที่แล้วกันมันก็
อยู่ร้านอยู่อยู่ร้านเฮานี่เฮาสิใส่เพียที่ต้มแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เฮาสิบ่ใส่เพียที่ สดเด้คือบ้านเฮาบ้านเฮาสิบีบออกจากใส่เลยแม่นบ่ใส่แจ่วเพียน่ะโอ้ยอันนั้น
จ้า
ก็บ่น่าไว้วางใจครับผมมันก็ข้อสำคัญให้มันถูกสุขอนามัยจักหน่อยเนาะ
ให้ให้มันสุกก่อนจ้ะจะได้ขาพยาธิ
ครับผม แม่นแม่นถูกต้องถูกต้อง
ก่อนอื่นสิได้ขาพยาธินี่จ้ะ
เอาละครับ น่าครับผม
เอากันยกออกเลยจ้ะ
ไปบัดนี้ปล่อยให้เย็นจักหน่อยเฮาสิเฮ็ดแจ่วครับผมแจ่วขมๆบัดนี้ หลังจากที่ปล่อยให้เย็นเรียบร้อยแล้วเราก็สิเฮ็ดแจ่วเพียโชว์พ่อพี่น้องทั้งบ้านให้เบิ่งเด้อครับผม
จ้ะ
อ่าเฮ็ดจังได๋แซ่บๆได้นัวครับผมอ่ะใส่หยังคุณแม่อันดับแรก
ต้องให้เพียเย็นคักๆกันด้วยจ้ะ
ครับ
ข้าวคั่วจ้ะ
อืม ครับผม คันมันบ่เย็นนี่ปั๊บมันสิเฮ็ดให้เป็นฟองเนาะคุณแม่เนาะ
พริกป่นนี่เขาป่นเขา
อืม
เห็ดขัวเอง
คั่วเองเนาะครับผม
ทั้งทุกอย่างทั้งพริกป่นทั้งข้าวคั่วจ้ะเผ็ดเผ็ดเลยจ้ะ
ครับ เผ็ดๆเลยบ่
จ้ะ
อ๋อ
ผงนัวจ้ะ
ผง
ขาดบ่ได้เลยจ้ะผงนัว
ผงผงนัวนี่ขาดไปเลยแม่นบ่
จ้ะ
มักแซ่บมักนัวจั่งใดใส่ไปแม่นบ่
จ้ะน้ำปลาใส่พอประมาณสักก่อนเพราะว่าเขาต้มเพียเขาใส่เกลือแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม แม่นเฮาใส่เกลือเรียบร้อยแม่นบ่ตอนเฮาต้มแม่นเนาะคุณแม่เนาะดังนั้นเฮาจะต้องกะปริมาณให้ถือว่าสัดส่วนนี่มันสิควรประมาณเท่าใดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืมแต่ข้าวคั่วสิหลายๆบ่คุณแม่
ข้าวคั่วให้มันข้นๆจ้ะเวลาเขาเอาเนื้อเอาหยังคุยมันสิได้
แต่ว่าข้อสำคัญคือว่าพริกเขาต้องคั่วเองเนาะคุณแม่เนาะข้าวข้าวคั่วเขาต้องคั่วเองมันจึงได้ความกลมกล่อมความหอม
จ้ะ อ่าเรียบร้อย
เอาซิมเบิ่งแล้วบ่เดี๋ยวนี้
หอมผักชีคนใส่แล้วค่อยชิมค่ะ
สามเกลือนะครับผม
จ้า โอ้ คนๆจักหน่อย
โอ้ นี่คือว่า
ขั้นผู้ใดกินเผ็ดก็นี่ใส่พริกได้อีกเนาะจ้ะเนาะ
เจียวเพียมันมาเขาเอิ้น
จ้า
เจียวเพียหรือว่าเจียวดีเนาะ แม่นอันเดียวกับพวกแม่ เจียวเพียก็เจียวดี
เพียกับดีมันอยู่นำกันเพราะว่าพกดียายน้องก็ใส่ไปแล้วจ้ะซ้ำนี่มันสิ้พ่ออำลำจ้ะ
โอ มันที่ความเราเนี่ยคือเทคนิคคือว่าเขาใส่ ไอ้โพนดีเขาไปในเพียเรียบร้อยแล้วดังนั้นมันถึงได้รสชาติเลยครับผม
จ้ะ อือหือ
แจ๋วเลยมันมา
จ้ะ
เอ้า ต่อไปเขาจะมีส้มตำเนาะ
ส้มตำ
ลวกเสือ
ลวกเนื้อเสือสไลด์บางๆจ้ะ
โอ้โห น่ากินมากเลย จัดไปจัดไปนี่แหละครับคือเนื้อเสือที่เขาจะมาลวก
จ้ะ
กินกับแจ่วเพียขมๆนี่ครับผมเนี่ย อืมนี่เห็นไหมครับผม ติดมันมันแบบนี้มันแสบมันนัวเลยครับผมมันมันมันแบบ แข็งเลยครับผม มันมันเหนียวนะ
โอ้ยมีดไม่ห้อย
อืม อืม
จะเป็นเอายี่ห้อใดมาเยลงใส่ดอก
นี่แหละ เออเพิ่นเพิ่นบ่เคยใส่ครับผม
<laughs>
มีแต่ในหอยใส่ผู้เดียวในหอยมือ่เสี้ยนในการหั่นเนื้อ
นี เพิ่นมักมีดแบบนี้เนาะในห้อยเนาะยายน้อง
เออนี่แหละอ่านั่นแหละ
วัฒนัดมีดไผมีดมันเนาะ
เดี๋ยวก็ถนัดเองแหละนะครับผมเนื้อเสือที่เป็นลักษณะนี้แหละครับผม อ่า เสือนี่ พอเราลวกปั๊บนี่โอ้โห เขายังมีเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือ ส้มตำเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ส้มตำ
มื้อนี้ลูกสาวมาอยากกินส้มตำนัวนัวปลาแดกเด้อแม่เด้อว่าซั่นน่ะโอ
นัวๆ ว่าลวกเนื้อเสือแซ่บๆเพิ่นว่าเออมันนี่จัดหนักเลยครับผม
้ย
โอ้จริงๆจุก็แซ่บด้วยเนื้อเสือแบบนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
แจ่วเพียขมๆอำลำ
ลูกชายบ่มาลูกชายมักจุ
ลูกใต้
ลูกสาวลูกสาวมัก
ติดงานครับผมติดงาน
มักสุก
เอาให้เป็นหั่นกันครับผม อืมส้มตำกัน โอ้โหหอม โอ้หอม ปลาแดก
ปลาแดกตอน
โอ้โหสุดยอดเลยลูกสาวบอกนุ่นๆเลยว่าท่าน
ปลาแดกนงกาฬสินธุ์
เรียบร้อยแล้วบ่
<laughs> จ้า
อ่าจัดไป เสือก็หั่นเรียบร้อยน้ำก็เดือดอย่างขนาดครับผมอ่ะลวกเนื้อเสือใส่ยังไงคุณแม่น่ะ
ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ผงปรุงรสจ้ะเพราะให้มันนัวจ้ะ
ครับผมครับผมฮะ เกลือจักหน่อยครับผม
จ้ะ
เอาละครับผม น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วก็ใส่เนื้อเสือลงไปเลย พอให้มันเปลี่ยนสีกับพ่อนะคุณแม่เนาะ เนื้อเสือเอาประมาณ มีเดียมมีเดียมนะครับผม อืม
หอม โอ้ยว่าสิบ่
นี่แหละ
เน้นอาหารกันยังเลย จัดเต็มอีกคือเก่าอยู่
เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนสีจังไดครับแม่
จ้ะ
สุกจังหน่อยเพราะมื้อนี้ ลูกสาวกินพร้อม
<laughs> นี่ อ่ะ พอละจ้ะ
อุ้ยเอาอีกจังหน่อยให้
บ่
ลูกสาวสิกินน้ำบ่ได้เฮามันประเภทแดคูล่าเด้มันบ่ได้ย้านเด้ พวกเขาเด็กน้อยรุ่นใหม่นี่โอ้กินยากอยู่เด้
<laughs> นี่ละนี่ละกำลังพอดีแล้วไป
เอาไปจัดไป โอ้ยท่านผู้ชมครับ
สวัสดีจ้า
กินอิ่มแล้วอัดคลิปเสียงหาย
เสียงหาย
เออบัดนี้ต้องมาอัดใหม่
จ้า
เอออ๋อ
อ่ะมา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 กิน
เหลือ ของกินก็ได้กินจนสิหมดแล้ว
จ้า มามามากินต่อเดี๋ยวจูเสือให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะ อ
เออื
นี่มันมัน
ม
กินจนถึงอิ่มแล้วมาเปิดมาคลิปเสียงหายครับ
กิน รอบสองมา
เออ
มา
โอ้ยเนาะ
อืม
กับเขาก็จนที่เบิดแล้วเว้ย <laughs> เบิ่งตีหน้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นกิน
อืม
อ่ะ
แซ่บพวกเรา
เอา เอาละครับผมเอากะที่เอาเท่านี้แหละเนาะเพราะว่า กินอิ่มไปแล้วครับผม คลิปเสียงหายครับผมื
อ ม
เออเอา เอาบอกทางบ้านนะ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
แค่
เออ เอา เออ
แค่ใจ
เออ
จบคลิปแล้วเหรอบ่ เราว่าบ่ติดปะนี่แม่เสียงหาย อืม
เอาเดี๋ยวจบคลิปเอา
อ่า เอาโอเคครับผมครับครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ